Or stroller. Do not step in flower beds or walk across lines.
ยินดีต้อนรับ นะครับ
Avoid touching all decorative lights to prevent accidents that may
@wanwan ครับเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศ
you and your loved ones. There are two restroom areas available,
ดอกไม้ เมืองหนาวนะครับหมดแล้วนะ ครับงาน
one in the garden behind
ดอกไม้เมืองหนาวครับ มาชมบรรยากาศยามค่ำคื นดอกไม้
In the other the food zone in front of the garden.
สวยๆ
If you are in need of carts or wagons,
ประดับ ไฟสวยๆครับเพื่อนๆ
they are available at the festival's main directory center near entrance 2.
มีผีเสื้อนะครับ ประดับไฟ
这里是清迈府行政机构国王拉玛九世诞辰82 周年纪念公园信息中心的广播提醒，
บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับเพื่อนๆ6 โมงไปแล้ว กำลังจะมืดนะครับโพเพ ก็สนามหญ้านะครับเปิดให้เข้ารับชม
请注意，禁止将各种。
ประดับไฟสวยๆไปรับชมกันเลยนะครับเพื่อนๆตาม@wanwan ไปเลยครับ สนามหญ้าต้นไม้รูปสัตว์ต่างๆนะครับประดับด้วยแสงสี ประดับไฟงามๆเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้รับชมครับ กับงาน ดอกไม้ มนต์เสน่ห์เมืองเชียงใหม่นะครับดอกไม้งาม ยามค่ำคืนมีการแสดง น้ำพุด้วยนะครับเพื่อนๆ
国王拉玛九世
ก็เก็บบรรยากาศวันสุดท้ายมาฝากนะครับ
机
งานน้ำพุ น่าจะเป็นรอบมืดนะครับรอบดึก เราก็ได้เก็บบรรยากาศช่วง เริ่มจะมืดเอามาฝากเพื่อนๆนะครับมีผีเสื้อนะครับประดับไฟสวยๆครับ ต้นยงต้นหญ้านะครับประดับด้วยแสงสี ผู้คนเริ่มทยอยมานะครับเริ่มทยอยมา ต้นไม้ใหญ่นะครับประดับด้วยไฟนะครับ ห้อยระยงระยางเพื่อเป็นความสวยงามนะครับในการเข้าชมงานนะครับ ไปรับชมกันเลยนะครับเพื่อนๆ งานนี้จัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เทศบาล
This is an Instead, hold or place your pet in a proper wagon or stroller. Do not step in flower beds or walk across lawn areas. Avoid touching all decorative lights to prevent accidents that may harm you and your loved ones.
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ สวยงามไหม
There are two restroom areas available, one in a garden behind the Virgin Avatar tree, and the other one at the food service entrance in the garden.
ดอกทิว ลิปนะครับ สวยๆ
If you are in need of carts or wagons, they are available for the main
这里是七号行政机构公园，这里是公园，公园信息中心的广播体系。请注意，禁止将脚踏入食品公园内的公园。公园内。
งานดอกไม้เมืองหนาวก็จัดทุกปีนะครับเพื่อนๆ
นอกจากจะมี
มีโอกาสก็แวะมาเยี่ยมชมนะครับ
แค่มองสัตว์เลี้ยงเข้า
แต่ตอนนี้งานหมดแล้วนะครับ หมดวันที่ 5 นะครับเพื่อนๆ
ไม่เข้าสู่ความรู้สึกเข้ามาค่ะ ก็อยู่ความปกติหรือดูลักษณะน่ารักค่ะ และสัมผัสที่สัตว์เลี้ยงตั้งอยู่ต่างๆด้วย
This is an entrance 109 UFO
คอลล่าลิลลี่
Shanghai
ดอกไม้สวยๆ บรรยากาศดีๆ วิวงามๆ
All kinds of outside wooden gifts are not allowed to be brought into the park. Smoking cigarettes and vaping are not allowed on this premises. If you are in need of cart or wagon, they are available at the main garden.
这里是七号公园，
<laughs>
请注意。
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เป็นกำลังใจให้ @wanwan นะครับ @wanwan ก็จะได้เก็บภาพบรรยากาศวิวสวยๆมาฝากนะครับ ในคลิปต่อไป
站到那，站到那，站啊啊对。
ดอกไม้งามๆบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับเพื่อนๆขอบพระคุณทุกท่านนะครับ @wanwan ก็เก็บภาพบรรยากาศยามค่ำคืนครับ ไฟแสงสีเอามาฝากนะครับ บรรยากาศงานดอกไม้ที่เชียงใหม่ครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จาก @wanwan ครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ต้องขอเดินทางกลับแล้ว ขอบพระคุณนะครับ